แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องของสยามไบโอไซเอนซ์ด้วยนะคะในประเด็นประเด็นหนึ่งที่มีข่าวว่าได้ประกาศคืนเงิน หกร้อย ล้านบาทให้กับทางรัฐบาลไทยค่ะในรูปแบบวัคซีนหลังจากที่เคยได้รับทุนพัฒนาจากทางรัฐบาลนะคะเรื่องนี้มาจากการเปิดเผยค่ะของทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารนะคะองค์กรกิตติมศักดิ์ของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดที่ออกมาชี้แจงนะคะในเรื่องของวัคซีนเอสตราเซเนกาที่ประชาชนกังวลว่าเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ฉีดหรือไม่ว่าตอนนี้นะคะมีการส่งมอบล็อตแรกนะคะ หนึ่งจุดแปด ล้านโดสแล้วส่วนเรื่องที่บอกว่าวัคซีนจะเข้ามาเดือนนี้ หก ล้านโดสเนี่ยเป็นสิ่งที่คนสับสนเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยรับจ้างผลิตเท่านั้นส่วนคนจัดสรรวัคซีนเนี่ยคือบริษัทเอสตราเซเนกา และก็ล่าสุดนะคะทางคุณนวลพันธ์เองยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกด้วยล่ะค่ะ ก็บอกว่าวัคซีนนะคะจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านโดสเนี่ยส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายแล้วส่วนการทยอยส่งมอบไปที่รัฐบาลหรือไม่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าบริษัทเป็นคนรับจ้างการผลิตเท่านั้น และประเด็นที่คนสงสัยในเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยให้ทุนพัฒนาศักยภาพกับบริษัท หกร้อย ล้านบาทเรื่องนี้ในสัญญาระบุว่าจะมีการคืนเงิน หกร้อย ล้านบาทให้กับทางรัฐบาลเมื่อครบรอบการผลิตแล้วก็คือเมื่อผลิตใช้เป็นวงกว้างได้สำเร็จแต่ไม่ได้คืนเป็นตัวเงินคืนเป็นวัคซีนเอสตราเซเนกาค่ะที่มีมูลค่า หกร้อย ล้านบาทแก่รัฐบาลและจะได้และจะได้ไม่มีข้อครหาว่านำเงินรัฐบาลเนี่ยมาใช้อีกขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานแล้วค่ะว่าเอสตราเซเนกานะคะจะส่งมอบวัคซีนให้กับรัฐบาลโดยผ่านทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพื่อให้กระจายไปยังที่ต่างๆโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการรับมอบค่ะก็มีกำหนดการกันออกมาในเช้าวันนี้นะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะคุณอนุทินนะคะจะเป็นประธานในการรับมอบวัคซีนเอสตราเซเนกานะคะพร้อมด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็จะเป็นการรับมอบวัคซีนเอสตราเซเนกาจากนายเจมส์ทีค่ะประธานบริษัทเอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดที่สำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขค่ะ